คอมแอร์ ห้าศูนย์แปด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มีอาการเปิดแอร์แล้วเสียงดังนะครับ คอมแอร์ทำงานแล้วเสียงดังนะครับ ปัญหาเกิดจากภายในนะครับ ลูกสูบหรือก้านสูบมีปัญหานะครับ เสียงดังนะครับ เบื้องต้นถอดคอมมาแล้วเช็คดูนะครับ ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนคอมใหม่นะครับ ดูนะครับว่าน้ำมันคอมแอร์นะครับ ว่ามันดำหรือเปล่านะครับ ถ้าดำเราจะเปลี่ยนคอมแอร์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องไล่ระบบด้วยนะครับ คลายน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกนะครับ แล้วคว่ำคอมดูนะครับ ถ้ามีน้ำมันคอมดำนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือน้ำมันคอมจะเป็นสีดำนะครับ เราก็จะต้องไล่ระบบด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ไล่ระบบเนี่ย คอมแอร์ใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ความเย็นจะไม่ดีแล้วก็ จะทำให้คอมแอร์ลูกใหม่เสียหายได้ไวขึ้นนะครับ ตัวไดเออร์ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไดเออร์คว่ำมาแล้วก็นะครับ มีมีน้ำมันดำนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนไดเออร์ไล่ระบบนะครับ เปลี่ยนวาล์วไล่ระบบคอยคอยแผงคอนเดนเซอร์และคอยเย็นนะครับ ไล่ระบบให้สะอาดนะครับ ด้วยน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ไล่ให้สะอาดนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์เรื่องความสะอาดภายในนะครับ คอมแอร์ลูกใหม่ที่ใส่ไปก็จะทำให้คอมแอร์เสียหายได้ไวขึ้นนะครับ อายุการใช้งานของคอมลูกใหม่นะครับ ถ้าเราไล่ระบบดีนะครับ ก็จะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ